ใส่ใจ เธอก็มองไม่เห็นค่า พอเราเฉยชา เธอก็มาหาว่าเราเปลี่ยนไป
แล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารัก ที่มันจริงใจเสมอมา
นี่ร้องไห้อยู่เหรอ ไม่เอาน่าอย่าร้องไห้สิ มองกระจกนะ คนนั้นน่ะเข้มแข็งมากๆเลยล่ะ
ยุ่งกับของคนอื่นเขาไม่ได้เรียกว่าแอบแซบนะหนู ก็อย่าหาว่ากูสอนแล้วกัน มันเรียกว่าล่าน บ่ได้เบานั่นแฟนกู ถ้ามึงยังยุ่งอยู่ เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าตีนกูมันฟาดถึงหน้ามึงหรือเปล่า
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงสิบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สันทำกูไปถึงล่างหนึ่งอยากใส่จอแดนมึงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊ก
ส่งไปให้ใครก็ได้ดูหนึ่งคน
รำคาญไหม เวลาผมทักไปอ่ะ ขอโทษทีนะ ถ้าทำให้คุณรำคาญ วันหลังอ่ะ แชทผมจะไม่เด้งไปอีกแล้วล่ะ
ถ้าคุณทำให้ผู้หญิงร้องไห้บ่อยๆ แล้วเขายังไม่ไปไหน ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีที่ไปนะ แต่เป็นเพราะว่าเขารักคุณมากๆ มากจนให้อภัยคุณได้เสมอ
เอาบ่ได้ยิน
อ่าคือว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งมีใจให้กูแน่ๆเลย
เอาโอ้ใจ
อ่าโดนกูหลอกเสือกแน่อ่า
ปวด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนขอถาม แล้วตัดไปไหน
ฮะ
แล้วตาเตยไปไหน
ป้าเราเราป๋าตาเตยแล้วตาเตยว่ามาถึงหูเฮา
โอ้ยบอกไปทัวร์หลายอาจารย์มึงเนาะบ่แม่นหรอกแล้วกันนั่นบ่อาจารย์นี่เนาะ
ตั้งแต่อาจารย์คบผู้สาวมาอาจารย์บ่เคยถือบอกเรื่องดีที่มีแต่อาจารย์ที่บอกเลิกเขา
เออบักเอ้ยอาจารย์หล่อเท่อีหลีว่ะ
มันรอเฉยอยู่แล้ว แม่งมันแบบมันเราบ่ถึงหูอาจารย์อาจารย์ป๋าเลย
<laughs>
แม่งกวนบาแม่งกวนบาท้าอาจารย์ชิมหายอาจารย์บอกเลิกเลยสี่มือพอ
กูแล้วยังชอบอาจารย์กู
ไอ้แม็กมันดับเบิลวันดับเบิลกัด